โอ้เกษตรของเราแต่ก่อน
คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เดิมเป็นภาควิชาเกษตรศาสตร์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยเปิดรับนักศึกษารุ่นแรกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และฝากเรียนไว้ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นในพื้นที่ที่ได้รับการพิจารณาเลือกให้ตั้งของวิทยาลัย บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สิบ ถนนสายวารินชำราบ เดชอุดม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จึงได้ถือเอาวันที่ สามสิบ กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยโดยมีท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรพงศ์สุริยพัฒน์เป็นคณบดีคนแรก ปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรปริญญาตรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรศาสตร์ วิชาเอก สัตวศาสตร์ พืชไร่ พืชสวน ประมง และสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหาร รวมถึงหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเกษตรวิทย์อัจฉริยะคณะเกษตรศาสตร์เป็นศูนย์กลางทางวิชาการด้านเกษตร เทคโนโลยี และเป็นสถาบันชั้นนำด้านเกษตรของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง พี่ๆรุ่นแรกๆเล่าให้ฟังถึงที่มาของคำว่าเกษตรมอทรายนั้น เพราะพื้นที่ของคณะตั้งอยู่บริเวณดอนทราย น้ำซึมง่าย ความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ปลูกพืชได้ยาก คณาจารย์และพี่ๆรุ่นแรกๆได้ร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจในการปรับปรุงดิน บำรุงดินจนเกิดความเขียวขจีและผลผลิตที่น้องๆได้ศึกษามาจนถึงทุกวันนี้ ในสมัยก่อน ถนนเป็นทางลูกรัง ดินแดง พี่ๆเดินเท้าปั่นจักรยานไปเรียน มีหอพักสามหลัง มีหอเตี้ย หอราชาวดี และหอราชพฤกษ์ และยังมีกระท่อม คือที่พักของพี่ๆ ที่มีแต่เสียงหัวเราะและความบันเทิงสมัยก่อน การนัดหมายติดต่อสื่อสารทางจดหมาย ถ้าจะโทรกลับบ้าน ก็ต้องต่อแถวริมฟุตบาทหน้ามอ นาทีละ ห้าบาท สิบบาท ส่วนตอนนี้น้องๆ ติดต่อกลับทางบ้าน แค่ปลายนิ้วสัมผัส ติดต่อสื่อสารสะดวกสบาย และมีกล้องเก็บความประทับใจได้ตลอดเวลาส่วนพี่ๆนั้น ภาพประทับใจอยู่ในความทรงจำ เพียงแค่หลับตาได้กลับมาที่นี่ ในบรรยากาศเก่าๆ แต่มีความเจริญงอกงาม และคณาจารย์ที่ยังรออยู่ มีน้องๆที่สานต่ออุดมการณ์ที่เราได้ตั้งกันไว้ นี่คือความภาคภูมิใจของพี่ๆแล้วระยะเวลา สี่ ปีที่อยู่บ้านหลังใหญ่หลังนี้ ทั้งเรียนรู้ด้านวิชาการ การลงมือปฏิบัติ ดั่งคำสอนที่ว่าจะมีสักกี่ครุยที่ลุยโคลน การสร้างคนให้เป็นคนในเวลาเดียวกัน ทำให้เรามีความกตัญญูรู้คุณคณาจารย์ ผู้เป็นพ่อครูแม่ครู ให้ความรู้คำปรึกษา ช่วยเหลือดูแล ฟูมฟักดั่งลูกนก และปล่อย พร้อมที่จะโบยบินสู่โลกภายนอกอย่างสง่างาม และที่สำคัญพี่น้องเกษตรมีความรักใคร่ปรองดองกัน น้ำใสใจจริง จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ถือเป็นสิ่งที่ควรยึดถือสืบสานต่อไปในอนาคต วันที่เรามองตาแล้วรู้สึกถึงคำกล่าวที่ว่า จากหลายถิ่นไกล รวมใจเป็นหนึ่งเดียว สร้างทรายให้เขียว เป็นเกลียวคล้องใจ
จากหลายถิ่นไกล รวมใจเป็นหนึ่งเดียว สร้างทรายให้เขียวเป็นเกลียวคล้องใจ ให้ชื่อเกษตร เกริกก้องทั่วฟ้าไกล ให้รู้กันไว้เกษตรมอไซค์พร้อมตายรวมกัน
กลายเป็นแอกกี้แฟมิลี่ที่แสนอบอุ่นเสมอมา นกตัวน้อยๆผลผลิตของพ่อครูแม่ครูที่ได้หล่อหลอม ฟูมฟักเลี้ยงดูให้เติบโตในวันนั้น ปล่อยสู่โลกกว้าง จากรุ่นสู่รุ่น จากรุ่นที่หนึ่งถึงรุ่นปัจจุบัน ออกโบยบินอย่างสง่างามตามเส้นทางที่หลากหลาย ทุกเส้นทางล้วนแล้วแต่เป็นการดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่นคง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุข ยึดมั่นในอุดมการณ์ของเรา และกลับมาเพื่อเจอกันในวันที่สำเร็จแล้ว กลับมาเพื่อขอพรพ่อครูแม่ครู แสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ อาลัยรักทุกท่านที่จากไป เสริมสิริมงคลกำลังใจของท่านที่อยู่ พร้อมของฝากให้น้องๆอย่างนี้ทุกๆปี พี่สัญญา ดังคำมงคลที่ว่า การเกษตรทุกสาขา ผู้ที่ปฏิบัติทราบดีว่าเป็นสิ่งที่ยากมิใช่ของที่ง่ายๆ เพราะว่าจะต้องมีวิชาความรู้ประกอบการปฏิบัติงานอย่างมาก นอกเหนือวิชาความรู้แล้วนั้นต้องมีความอดทน หรือมีความเข้มแข็งในจิตใจ และปัจจัยสำคัญคือความสามัคคี พระบรมราโชวาทในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพ่อรอเก้า ด้วยจิตวิญญาณของลูกๆของป๋าวอ วรพงศ์สุริยพัฒน์ลูกๆเกษตรของเสด็จพ่อรอเก้า ผลผลิตของคณาจารย์คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อสังคม และเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่ดีของชาติสืบไป